สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง สองร้อยยี่สิบสาม บวก สี่ร้อยสี่สิบ บวก สามสิบเอ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บวก สี่ร้อยสี่สิบ ลบ ยี่สิบห้า เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด บวก สี่ร้อยสี่สิบสอง ลบ ห้าสิบแปด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ สามร้อยแปดสิบสอง บวก หนึ่งร้อยสิบสี่ ลบ เจ็ดสิบห้า เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ บวก สองร้อยสามสิบสี่ ลบ เจ็ดสิบหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก สามร้อยสามสิบสี่ บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบ สองร้อยสิบห้า เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด สี่ร้อยสามสิบสอง บวก สี่ร้อยสี่สิบสอง ลบ ห้าร้อยสิบสาม เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด ห้าร้อยสามสิบสอง บวก หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ลบ สี่ร้อยหกสิบสาม เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า เจ็ดร้อยยี่สิบสอง บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบ หกร้อยห้าสิบหก เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ แปดร้อยสามสิบสี่ บวก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลบ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งตอบ หกร้อยเก้าสิบสี่ ข้อที่สองตอบ ห้าร้อยหกสิบ ข้อที่สามตอบ ห้าร้อยสิบเอ็ด ข้อที่สี่ตอบ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อที่ห้าตอบ เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ข้อที่หกตอบ สองร้อยหกสิบสาม ข้อที่เจ็ดตอบ สามร้อยหกสิบเอ็ด ข้อที่แปดตอบ สองร้อยสิบ ข้อที่เก้าตอบ สองร้อยสิบ ข้อที่สิบตอบ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย น้องๆสามารถฝึกฝนให้เก่งขึ้นเรื่อยๆได้นะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามโจทย์ใหม่ๆ กับจินตคณิตของเรา แล้วพบกันใหม่ค่ะ